กราบนมัสการค่ะหลวงตา เอ่อตามที่ดิฉันได้สอบถามหลวงตาเมื่อตอน เอ่อหลังเที่ยงอ่ะนะคะ มีปัญหาที่จะถามอีกนิดหน่อยค่ะที่บอกว่าเอ่อ พิจารณาธาตุอ่ะนะเจ้าคะ เห็นเห็นกระดูกเห็นอะไรที่เรียนหลวงตาไปแล้วอะค่ะ เอ่อ พอพิจารณาตรงนี้แล้วจิตมันมันนิ่งนิ่งแล้วก็เห็นเห็นจิตอีกตัวหนึ่งอะเกิดเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะมีโอกาสหลงไหมเจ้าคะ
ไอ้ผู้ดูผู้รู้เนี่ยมันไม่มีตัวตนไม่มีอะไร มีแต่ความเป็นใจที่ไม่เกิดไม่ดับแต่จิตเนี่ยมันแสดงกิริยาการทุกคิดทุกอาการเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดไม่ดับ รู้แต่เพียงว่าเนี่ยมันใจมันไม่มีการเกิดดับไม่มีความปรุงแต่งใดๆเลยแต่ความปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ มีความรู้อย่างนี้อย่าหลงไปเอาอะไรไม่มีไม่มีถ้าดูรู้เห็นไม่ได้มีไม่ได้มีเป้าหมายจะไปเอาอะไรอันนี้ก็เป็นธรรมชาติแท้ๆเลย เพราะธรรมชาติแท้ๆเนี่ย มันก็มีแค่สองอย่าง ธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งได้มีความคิดความนึกความตึกความตองมีอารมณ์ต่างๆมีอาการต่างๆได้ นี่คือเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ แท้ๆฝ่ายปรุงแต่ง ธรรมชาติฝ่ายแท้ๆฝ่ายปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปเปลี่ยนแปลงไปมีอาการก็มีอาการสลับหน้ากันตรงกันข้ามกันได้ที่เป็นของคู่ตรงกันข้ามได้ สบายใจแล้วก็ไม่สบายใจสุขแล้วก็ทุกข์ผ่องใสก็เศร้าหมอง แล้วก็คิดดีคิดชั่วคิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศลเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของสังขารมันจะมีอาการของคู่การสลับสับหน้าการเปลี่ยนแปลงไป อันนี้ก็เรียกว่าธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งก็คือธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้และไม่มีใครที่จะไปปรุงแต่งได้ไม่อาจเอาประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายไปไปควานหาเขาได้ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง เขาเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรเลย ได้แต่มีความรู้ว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ปรากฏอะไรเลยแต่ทุกสรรพสิ่งเนี่ย ล้วนแต่ปรากฏนอกจากตัวเขาแล้วไม่ว่าขันธ์ห้าร่างกายจิตใจและนอกร่างกายทั้งหมด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วหายไป ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเนี่ย มีมีกิริยามีความคิดมีมีความนึกมีกิริยาการได้มีความสบายใจได้ไม่สบายใจได้ มีความผ่องใสได้มีความเศร้าหมองได้มีสุขมีทุกข์ได้สลับคือมีอาการตรงกันข้ามได้อยู่เสมอ แล้วก็มีความไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วหายไปไม่มีตัวตนคงที่นี่คือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง แล้วก็ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งก็เรียกสังขารธรรมอีกธรรมชาติหนึ่งก็คือธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง คือธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุวิแปลว่าไม่สังขารคือไม่สังขาร หรืออสังขตธาตุคือธรรมชาติที่ไม่อาจมีใครปรุงแต่งได้ไม่อาจปรุงแต่งได้มันเป็นธรรมชาติ ทั้งสิ่งที่เป็นสังขารเนี่ยมันก็เป็นสังขารฝ่ายปรุงแต่ง แต่สังขารฝ่ายไม่ฝ่ายปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดดับได้เปลี่ยนแปลงได้มีแสดงอาการตรงกันข้ามได้ผ่องใสเดี๋ยวก็เศร้าหมองสุขเดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็คิดดีคิด ไม่ดีคิดดีคิดชั่วคิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศล เนี่ยธรรมชาติของสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งสลับหน้ากันได้เกิดดับได้เปลี่ยนแปลงได้ แต่ธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งก็เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งคือวิสังขารหรือสังขตธาตุ เออ ตัวนี้ภาษาชื่อภาษาเขาเนี่ยก็เยอะชื่อภาษาสมมติเรียกว่าจิตเดิมแท้ใจแท้แท้ใจดั้งเดิมแท้แท้ หรือเรียกว่าวิญญาณดั้งเดิมแท้แท้ หรือเรียกว่า พุทธะ
ธาตุรู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พุทธะพุทธะที่มีความรู้อย่างเขามีความรู้เออเป็นผู้รู้จริงรู้แจ้งรู้พ้นรู้ตื่นรู้เบิกบานไอ้ความรู้อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นรู้ที่เป็นรู้แบบพุทธะธาตุรู้หรือเรียกว่าธาตุรู้
ค่ะ
หรือเรียกว่าวิญญาณธาตุ หรือหลวงตามหาบัวเรียกว่าธรรมธาตุ ธรรมธาตุ หรือชื่อเขาอีกอีกเยอะ
หลวงตาคะแล้วก็เราจะเข้าไปถึงตัวรู้ตัวนั้นน่ะโดย โดยเรียนรู้จากตัว ปรุงแต่งนี้ใช่ไหมคะ
โดยการปล่อยวางสิ่งที่ปรุงแต่ง คือปล่อยวางสังขารที่ปรุงแต่งทั้งหมดจะไม่มีผู้เข้าไปยึดถือสังขารปรุงแต่งทั้งหมดคือไอ้ผู้ที่ไม่เข้าไปยึดถือ สังขารฝ่ายปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ยได้แต่แค่รู้ไม่เข้าไปยึดถือฝ่ายปรุงแต่งทั้งหมดไอ้นั่นแหละคือธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเพราะธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเนี่ยเขาได้แต่แค่รู้
ค่ะ อ๋อ
แต่ตัวตนของรู้ไม่มีแต่เขาเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ตัวตนไม่มีไม่มีรูปร่างไม่มีกิริยาการใดๆได้แต่รู้ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง แต่เนี้ยถ้าเราเนี่ยฝึกปฏิบัติได้แต่แค่รับรู้ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งหรือว่าปล่อยวางธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารทั้งหมดเนี่ยปล่อยวางทั้งหมดเลยสิ่งใดที่เป็นอาการทั้งหมดไม่มีใครเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อปล่อยวางทุกขณะปัจจุบันไม่มีใครเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจริงๆแล้วนะมันก็จะมันก็จะพบไอ้ ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง
ก็จะไม่มีความหลงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มันหลงไม่ได้เพราะว่า ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนกับอากาศเหลือเป็นความว่างในห้องเนี้ย แต่นอกจากความว่างธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเนี่ยเหมือนความว่างในห้องนี้ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าจิตหนึ่งคือมันมีหนึ่งเดียว มีหนึ่งเดียวพุทธะเนี่ยพุทธะแปลหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียวมีหนึ่งเดียวคือ ความว่างของธรรมชาติจักรวาล จิตหนึ่งเนี่ยมีความรู้แต่มีความว่างเป็นความว่างเหมือนกับความว่างธรรมชาติจักรวาล ความว่างธรรมชาติจักรวาลเนี่ยมีหนึ่งเดียว คือเป็นความว่าง แต่ทุกอย่างที่ล่องลอยอยู่ในความว่างในจักรวาล อันนั้นเนี่ยมีหลายอย่างมีมากมายหลายอย่างเป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด มีแต่ธรรมชาติของความว่างในห้องนี้เนี่ย คือใจเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความว่าง ในห้องนี้แน่ แต่นอกจากใจแล้วทุกอย่าง ทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งร่างกาย ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมอารมณ์ทุกชนิดเนี่ย เป็นส่วนทั้งภายนอกร่างกายเราทั้งหมดล้วนแต่เป็นธรรมชาติปรุงแต่งทั้งหมด แต่มีใจเท่านั้นแน่ที่เป็นธรรมชาติที่เป็นเหมือนความว่างในในห้องนี้ และนอกจากนั้นพวกที่พวกเราทั้งหมดที่มานั่งอยู่ในห้องนี้รวมทั้งโต๊ะเก้าอี้ทั้งไฟฟ้าทั้งพัดลมทั้งอะไรต่างๆเนี่ย เป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งต้องเสื่อมไปสิ้นไปหมดสภาพไป มีแต่ความว่างเท่านั้นที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้ธรรมชาติของ วิสังขารหรือธรรมชาติที่ไม่ไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันจะไม่อาจไปยึดอะไรได้ปล่อยวางอะไรได้ มันจะไม่อาจหลงได้ที่โยมบอกว่าอย่างนั้นพอเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ไม่ปรุงแต่งแล้วมันจะไม่มีโอกาสหลงอีกแล้วใช่ไหมคือธรรมชาติของมันนั้นไม่หลงตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจหลงอะไรได้เพราะตัวตนมันไม่มีธรรมชาติของ ธาตุรู้หรือใจเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าเหมือนกับธรรมชาติเนี่ย มันไม่อาจหลงอะไรได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแท้ๆที่ไม่มีความหลงได้ แต่ไอ้หลงเนี่ยคือมันตัวเรานี่แน่ที่มันหลงอยู่นั่นแน่
หลงหลงยึดในปรุงแต่งนั้นใช่ไหมคะ
เออมันยึดปรุงแต่ง เวลามาสอนสอนสอนอ่ะเข้าใจแล้วอาจารย์พูดสอนเข้าใจหมดเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพูดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเข้าใจหมดเข้าใจหมดแล้วก็เข้าใจเข้าใจแต่เวลาไปปฏิบัติเนี่ย ไปพยายามธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเนี่ยให้มันไม่ปรุงแต่ง เข้าใจเข้าใจหมดเลยแต่แต่แท้ออกไปเนี่ยเราสังเกตดูไปพยายามธรรมชาติที่มันเนี่ย ปรุงแต่งให้ไม่ปรุงแต่ง พยายามไปทำให้มันไม่คิด พยายามไปทำให้มันนิ่งๆพยายามทำให้มันเฉยๆพยายามทำให้มันว่างๆไม่คิดอะไร ไอ้เนี่ยเราไปทำให้เป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเนี่ยให้มันไม่ปรุงแต่ง เราไปทำ ทำให้ธรรมชาติเนี่ยที่มันปรุงแต่งให้มันไม่ปรุงแต่งให้มันนิ่งๆให้มันเฉยๆให้มันว่างๆให้มันสงบสงบ ล้วนแต่ไปทำที่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งทั้งหมดเลย อันนี้มันผิดเพราะอะไรเราไปทำที่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งทำให้ตายอ่ะมันก็ไปเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งไม่ได้เพราะมันคนละธรรมชาติกัน มันคนละธรรมชาติกัน เราไปทำที่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งให้ตายเนี่ยมันจะให้ไปเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันธรรมชาติฝ่ายมุ่งปรุงแต่งมันมีของมันอยู่แล้ว ดังนั้นที่เราปฏิบัติผิดกันส่วนใหญ่ก็คือว่าเราไปทำธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งให้มันนิ่งให้มันเฉยให้มันสงบให้มันว่างให้มันไม่คิดไม่อะไรจนกลายเป็นโลกเออกันไปหมดนะ เพราะธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงธรรมชาติขันธ์ห้ามันต้องปรุงแต่ง ยิ่งเห็นอะไรสังเกตสังกาจดจำเรียนรู้ทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องไม่ขาดสายมันก็เลย กลายเป็นคนที่เฉลียวฉลาด กลายเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มากกว่าคนอื่นอีก เนี่ยยิ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ขยันสังเกตสังกาจดจำเรียนรู้ทำความเข้าใจเนี่ย เราจะยิ่งเนี่ยกลายเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเหนือกว่าคนอื่น แต่เรากลับเอาขันธ์ห้าที่จะไปสร้างตนเองให้เฉลียวฉลาดมากกว่าคนอื่นเฉลียวฉลาดทันโลกทันเหตุการณ์ มีความรู้ความเข้าใจอะไรให้มันยิ่งขึ้นไปอ่ะเรากลับไปธรรมชาติของขันธ์ห้ามันเอ๋อไปทั้งนั้นเนี่ย ทำนิ่งมันเฉยมันเอ๋อไปมันคนละเรื่องกันนะธรรมชาติของขันธ์ห้ามันยิ่งเอามาใช้มันให้มันมากขึ้นมันก็เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ไม่ได้เอามันมา ไปทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ เอามันไปใช้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเอาพาตนให้พ้นทุกข์ให้เข้าใจถึงธรรมชาติที่สิ้นความปรุงแต่งคือสิ้นหลงปรุงแต่งมันก็จะไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้วทำประโยชน์คนอื่นไปช่วยเหลือคนอื่นไอ้นี่คือทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่เราไม่ได้เอาขันธ์ห้าไปปรุงแต่งให้เป็นกิเลสอันเนี้ยแต่เราเนี่ยเอาไปปรุงแต่งทำประโยชน์ให้มากที่สุดเนี่ย ปรุงแต่งแล้วมันทำให้มีความรู้ความเห็นเข้าใจรู้ละปล่อยวางมีความรู้แจ้งอะไรทางโลกทางธรรมมากขึ้นเฉลียวฉลาด ทันคนทันเหตุการณ์